ภาวันตุเต
เสร็จแล้วพระคุณเจ้าจะได้พี่น้อง ผู้ใดมาร่วมบุญมื้อนี้โชคดีนี่ ปู่ศิลา นี่ รุ่นเหนือดวงพี่น้อง เหนือดวงมีดวงอยู่แล้วดวงอีกนี่เดี๋ยวลุงพลแจกทุกคน ใคร รอรับเลยนั่งอยู่กับที่ใครลุกไปอาจจะไม่ได้เพราะว่าอาจจะไม่พออ๋อพอจะนะครับผมเอานั่งอยู่กับที่เลยนะครับนั่งอยู่กับที่เลย นี่ โอ้โหสุดยอดเลยนี่ มงคลบารมีหลวงปู่ศิลากำลังดังพี่น้อง หลวงปู่ศิลานี่ของแท้นะครับของแท้เลยนี่ นี่นะครับวาระที่หนึ่งด้วย
สาธุครับคุณพัฒมาปัตมาครับ
นะครับ ของแท้รับประกันด้วยนี่ นะครับถวายพระคุณเจ้า9รูปด้วยนะครับ นะครับ วาระที่หนึ่งด้วย มีวาระที่หนึ่งวาระที่สอง มีวาระที่สามด้วยนี่โอ้ยหลวงปู่ศิลา สวดถามวาระเลย ผู้ใดว่าเอาไม้ผมเด้อ นี่ ลุงพล ไว้ถวายหลวงพ่อ9รูปนะครับ9รูปด้วย ถวายหลวงพ่อก่อน ใครที่ยังไม่ได้ก็มารับกับลุงพลได้ นี่ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ บารมีเหนือดวงมีดวงแล้วก็ยังมีอีกเดี๋ยวคุณแม่ช่วยยกอันนี้หน่อยเดี๋ยว โอ้เสียดาย โอ้สุดยอดเลย วันนี้ใครได้ บุญบารมีย้ายเอาไปเห็นอย่างย้ายท่านว่าเอาไหมผมครับ ย้ายอย่าเอาเถอะเอาไหมผมซะ
<laughs> เบียร์เนี่ย ลุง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 
ลุงเอา9รูปนะครับ
ลุงขอด้วยลุงลุงขอด้วยลุง
เพิ่นแนมอยู่เด้อหลวงพ่อลุง
ลุงขอด้วยลุงลุง <laughs> ลุงมีไหมลุง
นี่ เข้าใจไหมสีเขียวนี่เหนียวซับด้วยนี่ มืออื่นนี่ ขับรถ ผู้ใดนี่ ซื้อเลยมืออื่นนี่ มืออื่นเด้าเลขออกมืออื่นเนาะ เอาตอนเย็นนะครับเราจะมีพิธีบวงสรวงนะครับเราจะมีพิธีบวงสรวงนะครับ เบิกฤกษ์เบิกชัยอัญเชิญองค์เทวดา องค์พญาปู่ศรีสุทโธ ย่าปทุมมาปาประดิษฐานยัง บริเวณแห่งนี้นะครับโอ้เป็นฤกษ์งามยามดีวันตอนเย็นนะครับมาร่วมกันด้วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ ลุง
นี่แม่ราตรีครับแม่ราตรี
เหรอโอ้ผู้ช่วยไปจัดการหน่อยเด้อ
เนี่ย คุณแม่ราตรีแต่งตัวสวยครับวันนี้ครับชุดสวยนะแม่ราตรี
สักหน่อยนี่ องค์หลวงปู่ศิลา
ครับ
อัน
ชุดสวยครับ
หลวงพ่อไพไม่เอาก็ไม่ผมก็ได้นะครับ
ห้องนึงหลวงปู่ศิลาทรง
หลวงพ่อไพว่าเอาไม่ผมก็ได้
ช่วยวัดค่ะ บูรณะ ไปไหว้ที่อะไรนะที่
หลวงปู่เกษมเจ้าของอาวาสเจ้าอาวาสคนเก่า ที่เจดีย์ตรงเนี้ยพระธาตุ
เห็นไหม ลุงพลว่าอะไรนะเหลืออีกหกเหลืออีกหก
ครับ
เราแค่เป็น
เหลืออีกหก
คนที่มาช่วยบูรณะ
ครับ
ไว้ให้ท่าน
ครับสาธุครับ
เอาอีกสามแล้วเนี่ย เหลืออีกสามหกสาม
3 163ค่ะ
163ครับ
เมื่อกี้ลุงพลบอก
<laughs> คุณแม่ราตรีบอก163ครับ
มีบอกอีกสามเลย เมื่อกี้หก
เอ้าใครตามมาแล้ว เฮ้ยสวัสดี
63เลย ไม่63เลยลอตเตอรี่อ่ะ
63 63
อันนี้อร่อย
โอ้ ตามคุณแม่ราตรีครับ
ไม่เป็นไรพี่เถิบมาดีกว่า เอาของไหว้เอาใส่แล้วเราเถิบระวัง ไว้ตรงกลางพี่พรระวังมดแดง
มดเยอะนั่นน่ะ
ไม่ใช่ผ้าพี่อ่ะเดี๋ยวจะโดน
ไม่ค่อยจะเอาดอกไม้มาให้พี่วาง
อ๋อเขาเปลี่ยนให้แล้วนี่
ไม่ใช่ดอกไม้พลาสติก โอ้เขาเปลี่ยนให้แล้วเราก็ของเราไปหาเสียบลงไปเลย
ฮะ ไม่ ใส่เสริมลงไปเลยพี่ขึ้นไปเลย มดแดงเยอะ ไม่
ขึ้นได้ใช่ไหมขึ้นได้
ขึ้นได้แต่มด
ไม่เป็นไรแค่นี้สบายสำหรับพี่สาวเรา
ครับ สาธุครับสาธุครับ
ลมขอเวลาแป๊บนึง
มีหมอหนุ่มได้ภาพคนเดียวนะเนี่ย
ได้ครับ <laughs> เขาไม่รู้ว่าแม่เดินมาไงแม่ราตรีเดินมา
คนอื่นเขาไม่ได้มา เจ้าอาวาสวัดหล่อ
อันนี้หมอหนุ่มได้คนเดียวเลยภาพนี้ครับ
สร้างวัด ใช่
มาค่ะ
ผม
ยังไม่จุดธูปเลยจ้า
ว่าผมดูคุณแม่อย่างเดียวเลยเดินไปไหนแล้วผมติดกระแส
วางนี้วางตาแล้ว
ติดกระแสคุณแม่ราตรีนะ
นี่นะ
มา
ครับ
ลมมา จุดธูปไม่ได้เลยจ้า
เอาเดี๋ยวผมบังให้ครับ
อ๋อเขามีธูปแล้วนี่บอกเลย
ครับ ได้ไหมครับ
ดอกเดียวก็มีแล้วไปจูดด้วยไหม
อันนั้นลองจุดพี่ขึ้นไปจุดเลย แต่ระวังเดี๋ยวจะคัน
ระวังมด มันยังไงเราไม่เคยใช้อะ
พี่พรจุดก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่อธิษฐาน
ใช่
ไฟแช็กมีด้านบนอีกไหมครับเนี่ย
ระวังเด้อกระโปรงเรากับ มดน่ะโอ้ยน้องจ๋าไม่เป็นไรค่ะได้
อืม
มดขึ้นเยอะเลยเราอ่ะ
แล้วจุดแล้วก็จุดเทียนมา ได้ไหมต้องหลบอ่ะ
สวัสดีครับ คุณ สามครับ คุณพัทธิดาครับดีแล้วที่สร้าง ศาลต่อครับผมครับคุณเพียรทองครับสวัสดีครับ
ที่บังเอาไว้ได้ถูกเช็คลงตัว
ได้
ที่บังอะลงตัวเลย
มา
หมอหนุ่มได้ภาพคนเดียวคนอื่นไม่รู้จักไม่มากันเลย
ชื่ออะไร วันนี้
หลวงปู่เกษมสุขค่ะ
ที่ เกษมสุข วันนี้พี่ราตรี มาจัดสร้างองค์พ่อปู่กับแม่ย่า
ครับ
ที่วัดแห่งนี้นะคะขอดวงจิต บุญที่หลวงปู่นี้ช่วย ดลบันดาล ให้มีคนมากราบมาไหว้มาบำรุงรักษาพุทธศาสนา ขอให้วัดนี้ มีชื่อเสียงโด่งดังตอนหลวงปู่อยู่นะคะขอสิ่งใด ก็ขอให้ คนที่มาขอให้สำเร็จทุกประการจะการงานก็ดี จะการเงินก็ดีจะค้าขายก็ดีจะทางโชคลาภก็ดี ขอให้หลวงปู่ ช่วยให้เขาสำเร็จทุกคน เพื่อจะได้มีคนมากราบมาไหว้ที่นี่นะแห่งนี้วัดแห่งนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางณที่ฮะแห่งนี้วิหารแห่งนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดทั้ง8ทิศ เปิดด้วยบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ ให้มีชื่อเสียงโด่งดังณวัดแห่งนี้นะคะหลวงปู่
ก็เหลือคนที่ใส่
สาธุครับสาธุ
ลูกหลานมาบูรณะ มาบำรุงรักษาพุทธศาสนา
ก็เราไปปักเลย
คุณธัญญาพรนะครับสวัสดีครับ
มาขอบุญหลวงปู่นะคะ
อืม
ให้พระพุทธศาสนา กลับไปให้มีโชคด้วยนะจ๊ะปู่จ๋า
เอามาจากนอก โชคมีลาภ มีสุขในการที่คิดถึง
สาธุครับ
ความปรารถนา ดูใบหน้าสั้นทุก
ถ้าใครมีโชคนะคะ จะให้เขามา
หลวงปู่เนาะ
สักการะองค์ปู่กับแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ
อืม
สงสัยลูกจะได้มา
ครับ <laughs>
อื มจะได้มาเอารถ
Anita, can you take out your shoe and stay here and pray like that? I like this picture.
จะได้เห็นให้ถอดรองเท้า
โอเค
อ่า เราไม่ต้องใช่ไหม
ระวังมดนะคะ
เราไม่ต้องใช่ไหม
อืม
ให้เขาคนเดียว ได้ไหม ทั้งหมดที่จับเจ็บนะ
<chuckles> มนต์
ก็เลยไม่มีใครมาเลยยกเว้นหมอหนุ่ม
<laughs> เขาไม่เห็นแม่เดินมาด้วยมั้ง <chuckles> เพราะว่า
อืมใช่
คนมันเยอะข้างในครับ
นี่เขารักษาพวกจับเส้นจับอะไรพวกอย่างนี้ด้วย
ครับ จับเส้นจับกระดูกครับ
ใช่จับเส้นก็ดู
จับให้มั่งสิ
ได้ครับเป็นที่ไหล่ใช่ไหมครับ
โอ้โห
หลายอย่าง
เพิ่งไปเอ็กซเรย์มา
MRI ป่ะครับ
หมู
ครับ
กระดูกสันหลังตีบ
อ๋อ
ทับเส้นประสาท
อ๋อครับ
บ่ายนี้ไปที่บ้านที่ห้องพัก
อ๋อครับครับ
ไปล้างตู้ไปด้วยกันช่วงบ่ายหลังเพล
อ๋อครับ เดี๋ยวดูให้ครับอาการอะไรเป็นไงครับ
หรือไม่เพียรรีบกลับหรือเปล่า
อ๋อไม่รีบครับ เดี๋ยวแม่ก็พยายาม ผมด้วยเหมือนกันแม่พยายามบอกผมนะครับว่าจะได้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวหาผมไม่เจอผมอยู่แถวนี้แหละ
ที่นี่ดุนะคะ
ครับ <laughs> เมื่อคืนใครดูไลฟ์สดผมนอนตั้งแต่ทุ่มนึงที่นี่ครับ
โดนไหม
ก็ <chuckles> โดนหมดเลยครับ
ค่ะที่นี่ดุค่ะ
ประตูเปิดเองด้วยเลยเองห้องน้ำครับ
เนอะ
ครับเอ๊ะใครดูไลฟ์สดผมนะว่าประตูเปิดเองเองเลยผม <chuckles> ครับ
ทุกคนไงเขาบอกว่าโอ้อยากไปกับแม่ราตรีค่ะ
ครับ
ถ้าใจไม่แข็งอย่ามานะ
ใช่ครับแม่ครับ
เห็นศาลาข้างๆไหมข้างๆพระชินราช
นี่ อ๋อครับ
เห็นไหมทำเกือบหมดเลย
ทำไว้ให้ผีเฉพาะเลยมีแต่ผีตายโหงหมดเลย
อ๋อครับครับ
เนี่ย
ย่านนั้นน่ะ
ทำหมดเลยค่ะเสมาธรรมจักรคือทำโอ้ยแบบ
อืม
โอ้แม่สร้างนะคะเนี่ย
อ๋อแม่สร้างนะครับ
เมื่อปีที่แล้ว
นี่คุณแม่ราตรีสร้างเนี่ยครับแม่ราตรีสร้างเนาะ
แล้วก็นี่ศาลาทางนี้เปิดสองสามหลัง
ศาลานู่นเลยเนาะ ครับ โอ้ได้บุญได้ทานมากเลยครับ อืม
พญานาคก็ทาสีใหม่หมดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทาสี
อืม ครับนี่แม่ราตรีสร้างนะครับเนี่ยครับแม่ราตรีสร้างไว้ให้นะครับ
โอ้
อืม
อืม เขาบอก เขาจะถ่ายรูปมาแล้ว จะกลับแล้วเหรอคะ อ๋อทานข้าวด้วยกันนะคะ ค่ะเอาไว้แล้วกลับมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่คนเก่าค่ะอย่างใช่พอเรามาทำพิธีผู้ใหญ่
ครับ
เป็นข้อมูลแล้วนะ
ผิดนะครับผมต้องถามหลวงพ่อแล้วล่ะนะครับมันผิดศีลไหมครับ
ไม่มีข้าวเหนียว
ผิดศีลข้อไหน
ไม่มีข้าวสวยไม่มีข้าวสวยเหรอ
ใช่ไหม พระพุทธเจ้า
เดินต่อครับ
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเขาบอกสุราเมรยมัชฌปมานะครับกาเมสุมิจฉา
ที่นี่ไม่มีที่จอดรถเลยนะหลวงพ่อ
มีอะไรอีกครับมุสาวาทาเว
ใช่
อทินนาทานา
ก็ไม่มีที่จอดรถอีก
<laughs>
ปาณาติปาตาห้าข้อแล้วไม่ได้ฆ่าเป็นม้าขายไม่ดี
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโลกโอ้ยไม่รู้ว่าเขาจะถึงน้ำโขงให้เรา
ถ้าอย่างนั้นอาบัติกันหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเขาก็ขาย
ก็ซื้อ
ไม่ยากทุกอย่าง
อะไรพูดเล่นนะพูดเล่นนะเสาเย้าแย่กันอย่าไปถือสาผมนะ
ว่าอะไรนะ
ไลฟ์สดอุ้ยไลฟ์สดน้ำตาลใส่หม้อได้อาจารย์
ครับ เริ่มดังแล้ว กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับแล้วก็
ส้มจี๊ด
ผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับชาวบ้านเดื่อ ที่เคารพนะครับ วันนี้ผมกับ ทีมงานนะครับก็ได้เดินทาง นะครับที่วัดบ้านเดื่อ อีกครั้งนะครับเนื่องจากเรา ต้อง มาในงานกับของคุณแม่ราตรีชัยสาร นะครับเป็นท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ มีความตั้งใจที่อยากจะ ดูแลวัดบ้านเดื่อนะครับให้สะอาด ให้เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน นะครับ ซึ่งก็ เราก็มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ไหมพี่หรือว่าต้นปี
ครับปีที่แล้วครับ
ที่แล้วนะครับ ก็เห็น หลวงพ่อบุญล้อมนะครับท่านดูแลวัด ด้วยตัวท่านเองเนาะท่านอยู่รูปเดียวนะครับปัจจุบันก็มีหลวงตามาอยู่ด้วย
ครับ
ใครอยากให้หลวงตาดูดวงนะครับก็มาวัดทุกวันทุกวัน
คุณแม่
เพราะหลวงตาจะดูดวงเก่ง นะครับ
คุณแม่จะชอบเลขอะไรครับ
ก็เป็น เรื่องดีๆนะครับที่มี
เนาะ
พระมา
เอา63เป็นสบายครับ
จำพรรษาที่นี่
ครับ
นะครับเพิ่มขึ้น หลังจากที่หลวง พ่อบุญล้อมท่านอยู่รูปเดียวท่านก็เหงา
ครับ
นะวันๆดูแต่โซเชียลเนาะ
ก็ อ๋อดู YouTube
ท่านดู YouTube
ติดตามชีวิตลุงพลนี่แหละไม่ได้ดูอะไรหรอก
ครับ นะก็ล่าสุดเราได้บวงสรวงบายศรีองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชไป นะครับเพิ่งจะเสร็จเมื่อวันที่10 ธันวาที่ผ่านมานะครับก็เลยมาที่งานวัดบ้านเดื่ออีก นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าชาวบ้านเราจะ ดูแลวัด นะครับ อย่างที่ท่านเจ้าคณะตำบลท่านพูดไว้นะ
ครับ
ตอนเรามีความสุขเราก็ไม่คิดถึงพระ
ครับ
แต่ถ้าเวลาเรามรณะก็คิดถึงพระอยู่ดี
ครับ
นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นสำคัญ
โห
นะ
ถ้ามรณะไม่มีพระก็ยุ่งแล้ว
ไม่ได้
ไม่
นะต้องนิมนต์พระนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องดูแลวัดนะครับดูแลวัด บ้านโรงเรียนนะครับบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียน นะครับต้องอยู่ควบคู่กันไปนะครับ
ครับ
ก็
เนี่ยเพียรแล้วเพียร
ลูกหลานนะครับลูกหลานก็สำคัญลูกหลานเรานะครับเราก็ต้องพาลูกหลานเราหมั่นทำบุญนะครับบุญถ้าไม่ทำ
<laughs> ครับ
มันก็หมด เหมือนกันครับเหมือนเงินในกระเป๋าเรานะครับถ้าไม่หาเพิ่มมันก็หมด นะเพราะฉะนั้นการหมั่นทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นวันพระ หรือวันธรรมดานะครับถ้าเรามีโอกาส นะ อยากให้ทำบุญกันนะครับ
ครับ
การทำบุญไม่ใช่เรื่องที่ยากนะครับเป็นเรื่องเข้าถึงได้ง่ายนะการทำบุญที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง นะเป็นศีลข้อหนึ่งที่เราปฏิบัติยึดถือกันครับ การเบียดเบียนตัวเอง นะเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะทำและก็ผู้อื่นด้วย ทำง่ายๆครับการทำบุญ เดินเข้ามาวัด นะยกมือสาธุนะ
ถูกหวยเลยเบอร์ครับ
ถวายได้นะครับที่เราถวายให้พระได้ ปัจจุบันพระรับเงินได้ไหมพี่
ก็
รับได้ไหม
ครับ
ผิดศีลไหมครับพระรับเงิน
ไม่ผิดแล้วครับ
ไม่ผิดเนาะ
ครับ
ปัจจุบัน
คุณลินดาครับสวัสดีครับคุณจันครับคุณการ
นะครับการ ดูแลนะครับศาสนสถานในวัดนะครับพระต้องใช้เงิน
จำมนครับสวัสดีครับ
นะครับ ถ้าไม่ใช้เงินผู้รับเหมาก็ไม่เข้ามา
ครับทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ทำอะไรไม่ได้
ไม่มีเงินอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้
นะปัจจุบัน นะเป็นอย่างนั้นนะครับเมื่อก่อนนะวัดวาศาสนาไม่ได้มีสถานที่ที่เป็นตึกเป็นอะไรนะทั่วไปก็อยู่ตามป่าตามเขาเนาะ
ครับ
ปัจจุบันวัดก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับควรจะ ดูแลรักษา นะครับคุณงามความดีกันเอาไว้นะครับแต่มารอบนี้เห็นปลูกผักกันเยอะนะพี่
ครับ
รอบนี้เราจะอะไรเอากลับบ้านดี
ก็ใครปลูกบ้างครับวันนี้เดี๋ยวเขาจะเหมาผักกลับบ้าน
เอาอะไรกลับบ้านดี พรุ่งนี้เก็บอะไรครับ กะหล่ำหรือ กะหล่ำเนาะ
กะหล่ำ
นะครับส่วนไหนตัดหรือยังครับส่วนไหนตัดกะหล่ำหรือยัง
วันนี้มีไหมถ้าคนจะเอากะหล่ำสัก100-200 โลนี่มีไหมครับ
โอ้เยอะน่าเลยพี่
เอารถผู้ใหญ่นิ่มคันรถหนึ่ง
อ๋อรถพยานิ่ม
ครับเขาวางแผนกันมาแล้วครับวันนี้ใส่แค่เต็มรถ
ครับ มีไหมครับที่มามีส่วนไหนตัดกะหล่ำครับ
ใครทำกะหล่ำ โลละเท่าไหร่
ส่วนใหญ่มี
สวนยายมีโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วนใหญ่มีใช่ไหม
ไปใกล้ๆยาย เท่าไหร่ โลเท่าไหร่
โลเท่าไหร่แม่
ถุงละเท่าไหร่
อ๋อขายเป็นถุง
ไม่รู้ โลละ10 บาทโอ้ยผู้ใหญ่นิ่มอยู่ไหนผู้ใหญ่นิ่มอยู่ไหน
โลละ10 บาทถุงหนึ่งประมาณ 10 หัว
โลละ 10 บาทถุงละ10 โล ถุงละ10 โล
อ๋อ
โอ้ไปตัดเลยรีบไปตัดเลยนะครับ
ครับ
จริง
เอาจริงแม่จริง